ต่อไปแบบฝึกหัด แปดจุดหนึ่งหนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อที่สามค่ะ ถังเปล่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้ยาวด้านละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร พีมเปิดน้ำใส่ถัง สองพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร ระดับน้ำในถังสูงเท่าใด ในข้อนี้นะคะ โจทย์บอกความยาวด้านมาให้นะคะ ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร บอกปริมาตรของน้ำมาให้นะคะ และให้นักเรียนหาความสูงของระดับน้ำ มาดูวิธีทำค่ะ ถังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้ยาวด้านละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร เนื่องจากพื้นที่ฐานของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้างคูณความยาวนะคะ เราจะหาพื้นที่ฐานก่อนนะคะ เนื่องจาก พื้นที่ฐานของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้างคูณความยาว จะได้ว่าถังใบนี้มีพื้นที่ฐาน นำ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ได้เท่ากับ นำ สิบห้า คูณ สิบห้า นะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ห้า หนึ่ง ห้า บวก สอง เป็น เจ็ด หนึ่ง คูณ ห้า ได้ ห้า หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง นำมาบวกกันนะคะ หลักหน่วยนะคะ ได้ ห้า หลักสิบ เจ็ด บวก ห้า เป็น สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง หนึ่ง บวก หนึ่ง เป็น สอง ได้ สองร้อยยี่สิบห้า แต่เนื่องจากมีเลขศูนย์ สองตัวนะคะ เราก็จะเติมต่อท้ายไป สองตัว ได้เป็น สองหมื่นสองพันห้าร้อย พื้นที่ฐานหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะต่อไปค่ะ พีมเปิดน้ำใส่ถัง สองพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร เราจะเปลี่ยนหน่วยลิตรนะคะ ให้เป็นหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรก่อนนะคะ เนื่องจาก หนึ่ง ลิตร เท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรพีมเปิดน้ำใส่ถัง สองพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร นำมาคูณกับ หนึ่งพัน นะคะ ได้เท่ากับ สองล้านสองแสนห้าหมื่น ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อไปเราจะหาความสูงนะคะ เนื่องจาก ความสูงเท่ากับ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หารด้วยพื้นที่ฐาน ดังนั้นระดับน้ำในถังสูง นำสองล้านสองแสนห้าหมื่น หารด้วยสองหมื่นสองพันห้าร้อยนะคะ ซึ่งก็คือปริมาตรหารด้วยพื้นที่ฐานนะคะ ได้เท่ากับ มีศูนย์เหมือนกันสองตัวนะคะ เราก็จะตัด ดังนั้นก็จะเหลือเป็น สองหมื่นสองพันห้าร้อย หาร สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย หารด้วย สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า คูณหนึ่ง ได้ สองร้อยยี่สิบห้า ลบกันเหลือศูนย์ สองร้อยยี่สิบห้า คูณศูนย์ ได้ศูนย์ สองร้อยยี่สิบห้า คูณศูนย์ ได้ศูนย์ ได้เป็น หนึ่งร้อย นะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ความสูงเป็นเซนติเมตร คำตอบนะคะคือ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ต่อไปข้อที่สี่นะคะ กล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้สูง หก เซนติเมตร ใส่ลูกบาศก์ที่มีปริมาตรลูกละ ยี่สิบเจ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตร ได้ ยี่สิบสี่ ลูกพอดี กล่องใบนี้มีพื้นที่ฐานเท่าใด จากโจทย์นะคะ บอกความสูงของกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมาให้นะคะ และบอกว่าใส่ลูกบาศก์ที่มีปริมาตรลูกละ ยี่สิบเจ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตร ได้ ยี่สิบสี่ ลูกพอดี ซึ่งก็คือปริมาตรของกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ โจทย์ให้นักเรียนหาพื้นที่ฐาน มาดูวิธีทำค่ะ กล่องใบหนึ่งใส่ลูกบาศก์ที่มีปริมาตร ลูกละ ยี่สิบเจ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตร ได้ ยี่สิบสี่ ลูกพอดี จะได้ว่ากล่องใบนี้มีความจุ นำ ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบเจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ใส่แปดทดสอง เจ็ด สอง สิบสี่ บวกสอง เป็นสิบหก สองคูณสี่ได้แปด สองคูณสองได้สี่ นำมาบวกกันนะคะ ได้เป็นแปด หกบวกแปดเป็นสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นหก ได้หกร้อยสี่สิบแปด หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ เราได้ความจุแล้วนะคะ แล้วเราก็ทราบความสูงนะคะ ต่อไปเราจะหาพื้นที่ฐาน วัดขนาดภายในได้สูง หกเซนติเมตร ซึ่งก็คือความสูงนะคะ เราได้ความจุและความสูงแล้วนะคะ ต่อไปเราจะหาพื้นที่ฐานนะคะ เนื่องจากพื้นที่ฐานเท่ากับ ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก หารด้วยความสูง ดังนั้นกล่องใบนี้มีพื้นที่ฐาน นำความจุนะคะ ซึ่งก็คือ หกร้อยสี่สิบแปด หารด้วยความสูง ซึ่งก็คือ หก นะคะ ใช้หารสั้นนะคะ หกร้อยสี่สิบแปด หาร หก หกคูณหนึ่งได้ หก หกคูณศูนย์ได้ ศูนย์ หกคูณแปดได้ สี่สิบแปด ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด พื้นที่ฐานหน่วยเป็นตารางเซนติเมตร คำตอบนะคะคือ หนึ่งร้อยแปด ตารางเซนติเมตร